ทำไมในกระเป๋าถึงมีแต่ใบรับจำนำไม่ใช่เงิน คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่สสท่านหนึ่งได้พูดเอาไว้ ในการปราศัยหาเสียงช่วยผู้สมัครในพื้นที่ศรีสะเกษ เรื่องนี้มันน่าคิดมากๆ เพราะมันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนเลยครับ
ฟังดูน่าสนใจนะครับ สสท่านไหนครับ แล้วเขาพูดถึงเรื่องอะไรที่กระทบชีวิตเราบ้างคะ
ท่านที่พูดก็คือนายภราดร ปริศนานันทกุลสสอ่างทองจากพรรคภูมิใจไทยอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรครับท่านไปช่วยหาเสียงให้นางสาวจินตวรรณไตรสรณกุลตัวแทนพรรคภูมิใจไทยที่ลงเลือกตั้งซ่อมเขตห้าจังหวัดศรีสะเกษครับ
อ๋อ เป็นการเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษนี่เอง แล้วประเด็นที่ท่านหยิบยกมาพูดคือเรื่องอะไรคะ
เรื่องที่ท่านสสภราดรพูดถึงเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำพูดที่หลายคนคงเคยได้ยินกันบ่อยๆว่ามีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับ
คำนี้คุ้นๆเหมือนกันนะคะ เหมือนเป็นคำสัญญาที่คนส่วนใหญ่ตั้งตารอคอย
ใช่ครับเป็นคำที่ฟังแล้วรู้สึกดีฟังแล้วมีความหวังว่าชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้นมีหน้ามีตาในสังคมมีศักดิ์ศรีในฐานะพลเมืองไทย แต่ท่านสสภราดรกลับตั้งคำถามครับว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคำสัญญาที่ว่ามีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันเนี่ยครับ
แล้วคำตอบที่ท่านสสภราดรให้คืออะไรคะ
ท่านบอกว่าไม่เป็นความจริงสักอย่างเดียวเลยครับ
ไม่จริงเลยสักอย่างเดียว ฟังดูหนักเลยนะคะ แล้วอะไรคือสิ่งที่สะท้อนว่ามันไม่จริงบ้างคะ
สสภราดรชี้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับว่าสิ่งที่ตุงไม่ใช่กระเป๋า แต่คือโรงรับจำนำใบรับจำนำครับ
โอ้โห ฟังดูรู้สึกถึงความลำบากเลยนะคะ คือแทนที่จะมีเงินในกระเป๋ากลับมีแต่เอกสารจำนำของสินทรัพย์ แสดงว่าชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ดีขึ้นตามที่หวังไว้เลยสินะคะ
นั่นแหละครับมันสะท้อนภาพของความขัดสนความยากลำบากที่ประชาชนต้องเผชิญในแต่ละวัน คือมันไม่ได้มีเงินเหลือเฟือจนกระเป๋าตุงอย่างที่วาดฝันกันไว้แต่กลับต้องพึ่งพาสิ่งเหล่านี้เพื่อประทังชีวิต แล้วท่านก็ยกอีกประเด็นที่สร้างความรู้สึกไม่สบายใจให้กับคนไทยครับคือกรณีคลิปเสียงระหว่างนายกรัฐมนตรีของเรากับสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกกัมพูชา
คลิปเสียงนั้นที่เคยเป็นข่าวใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับท่านสสภราดรบอกว่าคลิปเสียงนี้สั่นสะเทือนใจคนไทยครับ
เข้าใจเลยค่ะ หลายคนคงรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ แต่ท่านสสบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่สะเทือนเงินเท่าที่อื่นล่ะคะ
ถูกต้องครับท่านบอกว่ามัน ไม่มีที่ใดที่สะเทือนเงินเท่ากับที่อำเภอภูสิงห์ครับ
อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนี่เอง แล้วทำไมถึงเป็นที่นั่นล่ะคะ
ท่านอธิบายว่าเพราะอำเภอภูสิงห์เป็นพื้นที่ใกล้ชิดกัมพูชาครับแล้วยิ่งมีคำพูดที่ว่ามีอะไรขอให้บอกด้วยเนี่ยสสภราดรก็เลยตั้งคำถามกลับมาว่าอย่างนี้ ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือไม่ครับ
อืม เป็นคำถามที่จี้ใจดำเลยนะคะ คือมันเชื่อมโยงไปถึง เรื่องของศักดิ์ศรีและความรู้สึกของประเทศชาติเลยว่า เราอยู่ในสถานะที่ต้องขอหรือเปล่าทั้งที่ควรจะเท่าเทียมกัน
ใช่ครับมันเป็นภาพสะท้อนที่น่าคิดเกี่ยวกับสถานะและบทบาทของเราในสายตาของประเทศเพื่อนบ้านแล้วเมื่อมองภาพรวมทั้งหมดที่กล่าวมาสสภราดรก็ย้ำอีกครั้งว่าสองปีที่ผ่านมาคำพูดที่ว่ามีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันเนี่ย ไม่เป็นความจริงสักอย่างเดียวเลยครับ
ฟังแล้วเหมือนเป็นการประเมินสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะคะ
ท่านสสถึงกับพูดว่าไม่รู้ว่าเทคนิคการหาเสียงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆมันไม่มีความจริงอะไรสักอย่างเดียวเลยครับ
นั่นแสดงว่าท่านเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมันสวนทางกับคำสัญญาโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วท่านก็ย้อนความไปเมื่อสองปีที่แล้วครับ ท่านเคยมาช่วยนายธีระไตรสรณกุล ลงสมัครสสในเขตนี้ซึ่งในตอนนั้นแพ้ไปประมาณ หกพัน คะแนนครับ
มีเรื่องราวในอดีตด้วยแสดงว่าท่านสสภราดรก็ คุ้นเคยกับพื้นที่นี้ดี
ครับท่านคุ้นเคยดีแล้วท่านก็เล่าถึงเหตุผลที่ชาวบ้านในอำเภอภูสิงห์และอำเภอขุนหาญจำนวนหนึ่งในวันนั้นบอกว่าไม่สามารถให้โอกาสธีระได้เพราะมีพรรคในใจอยู่แล้วและยังบอกอีกว่าที่นี่เป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงหากลงพรรคอื่น คงไม่มีโอกาสครับ
แสดงว่าเรื่องของพรรคการเมืองนี่ มีผลอย่างมากเลยนะคะกับคนในพื้นที่ ความผูกพันกับพรรคในใจนี่แข็งแกร่งจริงๆ
นั่นเป็นความจริงที่ปรากฏในหลายพื้นที่ครับท่านสสภราดรก็บอกว่าวันนั้นพวกผมน้อมรับคำพิพากษาของคนขุนหาญและภูสิงห์
ท่านก็เข้าใจสถานการณ์ในตอนนั้น
ใช่ครับแต่ท่านก็เล่าต่อว่าในตอนนั้นที่มาที่นี่ก็ถูกโจมตีมากมายท่านถามว่าจำได้ไหมไล่หนูตีงูเห่า
คำว่าไล่หนูตีงูเห่านี่เป็นวาทกรรมทางการเมืองที่ดังมากช่วงหนึ่งเลยนะคะ
ครับแล้วท่านก็บอกว่าพวกผมโจมตีพวกผมเรื่องกัญชาบอกอย่าไปเรื่องมันพรรคนี้เป็นงูเห่า
แสดงว่าการหาเสียงในครั้งนั้นก็ดุเดือดพอสมควรเลยถูกโจมตีหนักทั้งเรื่องแนวคิดแล้วก็เรื่องพรรคที่เป็นงูเห่า
ถูกต้องครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือท่านสสพรบอกว่าสุดท้ายเขาก็บอกว่าเป็นวาทกรรมก็สารภาพกันมาหลังเลือกตั้ง
อ่ะ คือตอนแรกใช้โจมตีแต่สุดท้ายก็ยอมรับว่าเป็นแค่วาทกรรมในการหาเสียงอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ มันก็สะท้อนให้เห็นว่าบางครั้งวาทกรรมทางการเมืองก็อาจจะถูกใช้ไปในลักษณะที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเพื่อสร้างความได้เปรียบในการเลือกตั้ง แล้วท่านสสภราดรก็เย้นแหมด้วยสิ่งที่เปลี่ยนไปในวันนี้ครับ ท่านบอกว่าวันนี้เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนพรรคที่เขาสัญญากับท่านที่บอกว่ามีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี วันนี้เขาไม่ใช่คนที่ท่านเคยรักอีกต่อไปแล้วครับ
คำพูดนี้ฟังแล้วรู้สึกเจ็บปวดแทนประชาชนเลยนะคะ เหมือนถูกหักหลังความรู้สึก
มันเป็นความรู้สึกผิดหวังที่หนักหน่วงครับ เมื่อความหวังที่เคยฝากไว้กับคำสัญญาต่างๆ กลับไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ ท่านสสก็ตั้งคำถามว่า ถามว่าทำไมไม่ใช่คนที่เราเคยรักอีกต่อไปแล้ว
นั่นสิคะ ทำไมถึงไม่เหมือนเดิมแล้วคะ
ท่านให้คำตอบที่ตรงไปตรงมาครับว่า เพราะเขาไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพวกเราเลยครับ
แล้วมีสัญญาอะไรบ้างคะที่ดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่บอกไว้
ประเด็นแรกที่ท่านสสภราดรหยิบยกขึ้นมาก็คือเรื่อง Digital Wallet ครับ ท่านถามว่า Digital Wallet สำเร็จหรือยัง แล้วก็ตอบเองว่าไม่สำเร็จ
โครงการนี้เป็นที่พูดถึงกันมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ท่านบอกว่าวันนี้ Digital Wallet ก็ไม่ได้เร่งรีบเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
แปลกนะคะ เพราะดูเหมือนเป็นโครงการที่เคยให้ความสำคัญมากๆเลย
ใช่ครับที่น่าคิดคือท่านสสภราดรระบุว่าทั้งที่มีเงินอยู่แล้ว หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้าน แต่กลับบอกว่าไม่ทำแล้ว ส่วนที่เหลือไม่ทำแล้ว ไม่เร่งด่วนครับ
ฟังแล้วรู้สึกผิดหวังแทนประชาชนที่รอคอยเลยค่ะ คือมีเงินพร้อมแต่กลับบอกว่าไม่ทำแล้วหรือไม่เร่งด่วนแล้ว
มันเป็นเรื่องที่สร้างความงุนงงและผิดหวังให้กับประชาชนที่เคยเชื่อมั่นในโครงการนี้อย่างมากครับ หลายคนอาจจะตัดสินใจเลือกรัฐบาลชุดนี้เพราะมั่นใจว่าจะสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
ใช่ค่ะ เพราะเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับสวนทางกันครับ ท่านสสภราดรชี้ให้เห็นภาพชัดๆเลยครับว่าวันนี้ราคาข้าวกลับถูกกว่าสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
อ้าว แสดงว่าไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่หวังไว้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ ท่านสสให้ตัวเลขชัดเจนเลยว่า สมัยรัฐบาลที่แล้ว ราคาข้าวอยู่ที่ประมาณเกวียนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หรือกิโลกรัมละ สิบสอง บาทครับ
นั่นเป็นราคาที่เกษตรกรพอจะอยู่ได้เลยนะคะ
แต่ท่านบอกว่าวันนี้ราคาข้าวเหลือเพียงเกวียนละ ห้ ห้าพันแปดร้อย บาท กิโลกรัมละ ห้าจุดแปด บาทครับ
ราคาลดลงฮวบฮาบเลยนะคะ เกือบครึ่งหนึ่งเลย นี่คงกระทบพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอย่างหนักเลยนะคะ
แน่นอนครับเมื่อราคาข้าวตกต่ำขนาดนี้ ชาวนาต้องแบกรับภาระหนักมาก รายได้ลดลง แต่ต้นทุนอาจจะไม่ได้ลดลงตามไปด้วยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ลำบากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ แล้วไม่ได้มีแต่ข้าวนะครับ ท่านสสภราดรยังบอกว่า ขณะที่ราคามันสำปะหลังก็ตกต่ำเช่นกันครับ
คือกระทบพืชเศรษฐกิจหลักของเกษตรกรหลายชนิดเลยนะคะ
ใช่ครับ เมื่อพืชผลทางการเกษตรซึ่งเป็นรายได้หลักของคนจำนวนมาก ราคาตกต่ำมันก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ และแน่นอนว่ากระทบต่อชีวิตของพี่น้องเกษตรกรโดยตรงทำให้คำว่ามีกินมีใช้ มันดูห่างไกลความเป็นจริงออกไปอีกครับ
ฟังแล้วรู้สึกเห็นใจพี่น้องเกษตรกรมากๆเลยค่ะ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ ที่สสท่านนี้พูดถึง
มีอีกประเด็นสำคัญครับคือเรื่องยาเสพติดครับ ท่านสสบอกว่าไม่ลดลงมีแต่จะเพิ่มครับ
เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมเลยนะคะ แล้วเป็นเรื่องที่รัฐบาลชุดก่อนๆก็เคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะแก้ไขอย่างจริงจัง
ใช่ครับ เมื่อเห็นว่าปัญหายาเสพติดไม่ลดลง แถมยังเพิ่มขึ้น มันก็ทำให้เกิดความกังวลในหมู่ประชาชนโดยเฉพาะผู้ปกครองที่มีบุตรหลาน เพราะมันส่งผลกระทบต่อความปลอดภัย และอนาคตของเยาวชนและสังคมโดยรวมด้วยครับ
แสดงว่าปัญหาที่สำคัญและจำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ก็ยังคง